สวัสดีครับเจอกันอีกแล้ว ส่งงานลูกค้าเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็ตัวตัวท็อปฮิตที่เสียประจำปืนบีบีกันนะครับ Vsr สิบ Double Bell นะครับนั่นอยู่ก็ดึงไม่ล็อกเสียคานสึกปลายเสียสึกคานแอนลูกสูบท้ายสึกนะก็เราลงอะไรตัวแต่งนะครับเปลี่ยนให้แล้วนะครับนี่นะก็เป็นนี่นะนี่ ลูกสูบแต่งนะครับ guide rod แต่งบูชประคองท่อนี่ตัวแม่นนะอันนี้นะนี่นะแล้วก็นี่ชุดเอ่อเซียคานกลาง Cnc นะมันจะมีโลโก้ของร้านนะเซีย Cnc นะอันนี้ก็ลงให้แล้วนะนี่แล้วก็มีชุดแม่นก็จะมีนี่ ยางฮอปขากดขากดจะใหญ่กว่าเดิมขากดจะกว้างแล้วก็ใหญ่กว่าเดิมมันจะกดยางนี่อาฮอปจะเข้าเข้าคู่กันนะครับเป็นสูตรกันยางอาฮอปของที่ร้าน ขากดด้านใดเป็นอาฮอปมีที่เดียวในประเทศไทย แต่ในโลกเลยดีกว่า <laughs> บอยใส่ให้หมดแล้วนะแม่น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 แน่เลย อ่าตัวนี้ก็จัด <laughs> กว่าจริงๆจะเอาแรงไม่มากมันไปได้เยอะเลยนะเดี๋ยวดูดูดูดีนะ test เลยเห็นเห็นเลยนี่ใส่ลูกนะสองศูนย์นะ test นะยิงผ่านเครื่องให้เห็นเลยนั่นอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมนี่ใส่ปืนอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวยิงผ่านนะนะเดี๋ยวเช็คกันดูนะเดี๋ยวฟังเสียง อืม ดีนั่นนั่น เดี๋ยวดูดูดูเท่าไหร่เนี่ยเออ อะไรนะ หกร้อย ไปไปนะบ้านเลยกะว่าจะเอาตั้งห้าร้อยกว่าไปตั้งหกร้อยกว่าแม่นนะครับไม่ใช่ยิงแรงแล้วไม่แม่นจัดการ test ได้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะการส่งกลับให้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ